วัดน้ำคือ มิเตอร์วัดน้ำ หรือมาตราวัดน้ำนั้นเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดปริมาตรน้ำที่ใช้ โดยการให้น้ำไหลผ่านอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่คำนวณปริมาตรและส่งค่าไปที่หน้าปัด มีหลักการคำนวณและแปลงอัตราคำนวณเพื่อแสดงถึงค่าน้ำที่ต้องจ่ายครับ
ครับสำหรับการอ่านมาตรวัดน้ำนะครับ มาตรวัดน้ำนั้นจะมีอยู่สองสีครับ สีแรกคือสีแดง มันมีอยู่สามหลักครับ สีแดง มันมีหลักหน่วย หลักสิบ และก็หลักร้อยครับ มันจะเพิ่มขึ้นทีละหน่วย ทีละหน่วย ทีละหน่วย จนเมื่อครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยแล้วเนี่ย หน่วยต่อไปที่มันขึ้นก็คือ จะเป็นเลขหนึ่งของสีดำครับ ก็ซึ่งเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตรนั่นเองครับผม แล้วมาตรวัดน้ำทุกตัวเนี่ยจะผ่านการรับรองโดยกระทรวงพาณิชย์ทุกตัวนะครับ
ประเภทของมาตรวัดมี สาม ประเภท หนึ่ง คือ Displacement Water Meter เป็นการวัดปริมาตรน้ำณพื้นที่หนึ่งในช่วงขณะหนึ่ง มิเตอร์ประเภทนี้จะมีชุดคำนวณเป็นแบบลูกสูบพิสตันที่ควบคุมการทำงานของแม่เหล็กซึ่งส่งผลคำนวณที่ได้ไปแสดงค่าเป็นปริมาตรน้ำอันที่สอง Positive Displacement Meter เป็นที่นิยมในการใช้ตามอาคารก่อสร้างที่พักอาศัย และธุรกิจขนาดเล็กสามารถวัดได้อย่างเที่ยงตรงและแม้จะมีปริมาตรน้ำที่เล็กน้อยก็ตาม จะมีขนาดที่เหมาะอัตราการไหลน้ำในช่วงต่างๆ หลากหลายขนาดตั้งแต่ ห้าทับแปด นิ้ว มาตราวัดน้ำที่สามคือ Velocity Meter เป็นมาตราวัดน้ำที่ใช้วัดความเร็วน้ำในขณะที่ผ่านอุปกรณ์ ซึ่งคำนวณในตัวมิเตอร์โดยใช้ความเร็วของน้ำ จะถูกแปลงจะถูกแปลงค่าเป็นหน่วยในการวัดปริมาตรน้ำ มิเตอร์นี้ประเภทนี้แบ่งได้ออกอีก ห้า ประเภทคือ Single and Multiple Jet Water Meter อันที่สอง Meter Jet Turbine Water Meter อันที่สาม Compound Water Meter อันที่สี่ Electromagnetic and Ultrasonic Meter อันที่ห้าคือ Ultrasonic Meter ครับ